กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่บ้านลุงหารไม้เก่าล็อกที่1อยู่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามจ้า บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่ลูกค้าสั่งเฮ็ดเนาะ ลูกค้าสั่งทำ ประตูหน้าต่างก็เป็นแบบบานทึบเนาะจ้า บ้านหลังนี้มีขนาด3 คูณ 5 เมตร 50อยู่ในราคา 160,000 บาท พร้อมติดตั้งฟรี การจัดส่งก็ส่งทั่วประเทศไทย ส่งฟรีในภาคอีสาน ภาคอื่นๆก็แนะนำคุยกับทางร้านโดยตรงเนาะจ้า จะได้คุยรายละเอียดของการจัดส่ง เพราะว่าการจัดส่งยากส่งง่ายแตกต่างกันจ้าแต่ละหม้อง ทางร้านก็มีผ่อนบ่ทางร้านบ่มีผ่อนเนาะ ทางร้านรับแต่เงินสด การจ่ายเงินก็ รอบแรกก็คือจ่ายค่ามัดจำ รอบที่สองก็คือจ่ายทั้งเบิดตอนส่งมอบบ้าน สำหรับบ้านหลังนี้เป็นบ้านทรงเตี้ยทางร้านบ่มีเหล็กฉากยึดพื้นให้ มีให้เฉพาะบ้านทรงสูง เหล็กฉากยึดพื้นก็คือติดเสายึดกับพื้น เพื่อความแน่นหนาของบ้านแทนการฝังลงดินเนาะ การวางบ้านน็อคดาวน์ก็จะวางคือจั่งทางร้านวางเลย วางบนพื้นปูน ลูกค้านี่ต้องเตรียมพื้นที่เองในการเตรียมวางบ้านน็อคดาวน์ ก็คือเทพื้นปูนหนาประมาณ15เซนติเมตร ขนาดกว้างใหญ่ก็ตามบ้านของเราเลยจ้า สำหรับบ้านหลังนี้ที่ลูกค้าลุงหารสั่งทำสั่งเฮ็ดก็ เป็นคือจั่งที่ท่านผู้ชมเห็นเลยจ้าบ่มีบันไดบ่มีระเบียงด้านหน้าเนาะ ประตูด้านหน้าเป็นประตูบานใหญ่ แล้วก็เป็นแบบบานทึบ การเปิดก็แบบเลื่อนแบบสไลด์ ประตูหน้าต่างก็เป็นแบบบานเลื่อนเนาะ เป็นบานทึบทั้งหลังจ้า บ้านหลังนี้คือบ่ได้ติดกระจกเนาะ สำหรับหลังใดที่ติดกระจกทางร้านก็ติดให้ฟรีเนาะ ราคาบ้านพร้อมติดตั้งฟรี ในส่วนของกระจกก็ติดให้ฟรี เดินสายไฟไว้ให้เรียบร้อย เดินสายไฟภายในบ้านให้เรียบร้อยตามจุดต่างๆ นี่ก็เป็นภายในห้องนอนเนาะที่พาชมไป มีขนาดประมาณ3คูณ3เมตร50เปิดประตูออกมาหลังบ้านเนาะก็จะเจอ ห้องอเนกประสงค์พร้อมห้องน้ำ ในส่วนหลังบ้านนี่ก็ มีขนาด3คูณ2เมตร แบ่งเป็น2ห้องเนาะจ้ะเนาะทอกัน แบ่งเป็นห้องน้ำกับห้องอเนกประสงค์ เมตร50คูณ2เมตร ห้องน้ำนี่ก็ปูพื้นสำเร็จไว้ให้เรียบร้อย ทางร้านจะเฮ็ดให้แค่นี้เนาะ เท่าที่เห็น ในส่วนของการติดตั้งสุขภัณฑ์ ปูกระเบื้อง เป็นหน้าที่ของลูกค้าต้องเอาไปเฮ็ดเองจ้า ทางร้านจะเฮ็ดให้แค่นี้ เพราะว่าลูกค้ามีความมักความชอบแตกต่างกัน อยากได้ตกแต่งแบบใดก็สามารถเอาไปตกแต่งเองได้ตามสบายใจเลย นี่ล่ะจ้า สำหรับแบบบ้านที่ลูกค้าสั่งเฮ็ดเนาะ เฮาก็สามารถสั่งเฮ็ดสั่งทำแบบที่เฮามักแบบที่เฮาชอบได้จ้า มักบ้านทรงใดแบบใดก็สามารถสั่งทางร้านได้ บ้านที่ทางร้านนำมาเฮ็ดก็เน้นบ้านไม้เก่า รับซื้อบ้านไม้เก่ามาเฮ็ดเป็นบ้านหลังใหม่ ให้ท่านผู้ชมได้อยู่ได้ชมกัน บ้านไม้เก่าบ่ได้เก่าคือจั่งชื่อเนาะจ้าเนาะ บ้านไม้เก่านี่สิมีความแข็งแรงทนทาน เพราะว่าไม้มันอยู่โตแล้ว ทางร้านก็สิเอามาไสมาเฮ็ดขัด เพื่อที่จะเฮ็ดเป็นบ้านหลังใหม่ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ฟังคำบรรยายบ่ทันก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้จ้า อยู่ในคำอธิบายใต้คลิป เบิ่งคลิปใดก็กดชื่อคลิปนั้น สังเกตใต้คลิปก็สิมีคำอธิบายของบ้าน ที่อยู่ เบอร์โทรให้เรียบร้อยจ้า สามารถไปเบิ่งได้ หรือว่าไผเบิ่งจบคลิปก็จะเห็นนามบัตรของทางร้าน อยากติดต่อสอบถาม พูดคุยกับเจ้าของร้านโดยตรงก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะจ้าเนาะ ก็สิได้คุยกับทางร้านโดยตรงเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้ช่อง Kiwi by Family บ้านเรา คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า